ไปกันที่จังหวัดขอนแก่นกันบ้างนะคะ กรมพลศึกษาก็ใช้มหกรรมกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาตินะคะ หรือว่าขอนแก่นเกม ในการเฟ้นหานักเรียนไทยเพื่อที่จะไปแข่งขันระดับนานาชาติของรอบปีนี้ ติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้เลยค่ะ
กรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติเพื่อเปิดโอกาสให้บรรดานักเรียนนักศึกษาได้มาร่วมชิงชัยได้พัฒนาทักษะด้านการกีฬาสร้างประสบการณ์ในการแข่งขันระดับชาติรวมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดเจ้าภาพควบคู่ไปด้วย และปีนี้มีความพิเศษมากยิ่งขึ้นทางกรมพละศึกษาหวังใช้ในศึกขอนแก่นเกมส์เป็นเวทีคัดเลือกนักกีฬาดาวรุ่งแววดีเพื่อก้าวมาเป็นตัวแทนนักเรียนไทยไปแข่งขันรายการใหญ่ระดับนานาชาติซึ่งจะจัดในรอบปีนี้ โดยมีหลากหลายภารกิจใหญ่รออยู่ไม่ว่าจะเป็นกีฬานักเรียนโลกรุ่นอายุ สิบห้า ปีที่เซอร์เบียกีฬากอล์ฟนักเรียนโลกที่โมร็อกโกเดือนกรกฎาคมกีฬาอาเซียนสคูลเกมที่บรูไนเดือนพฤศจิกายนกีฬารักบี้นักเรียนเอเชียที่ฮ่องกง ดังนั้นทางกรมพละศึกษาจึงได้ร่วมกับสมาคมกีฬาต่างๆเตรียมแผนในการเฟ้นหานักกีฬาเพื่อมาร่วมชิงชัยโดยจะเน้นอ้างอิงที่แรงกิ้งอันดับประเทศไทยผลงานของสมาคมเป็นหลักเพื่อให้ได้นักกีฬาที่มีผลงานดีที่สุดเป็นตัวแทนนักเรียนไทยไปเข้าร่วมแข่งขัน
เราทำงานร่วมกับสมาคมต่างๆนะครับในการคัดเลือกแต่ละครั้งให้สมาคมเป็นคนเข้ามาร่วมกันคัดเลือกเราจะใช้แรงของสมาคมที่ดีที่สุด แล้วแต่สมาคมจะกำหนดว่า ยี่สิบ คนแล้วมาคัดเลือกเราจะไม่คัดเลือกแบบภาพรวมทั้งหมดนะครับเราเชื่อว่าครั้งนี้จะมีผลที่ดี ครับเราเราจะทำการคัดเลือกกับสมาคมเราทำงานจับมือร่วมกันนะครับ การคัดเลือกเรานี่จริงๆเรารู้ไม่หมดว่าใครจะเก่งไม่เก่งแต่สมาคมเขารู้เขาจะมีแรงของเขานะครับเลยให้เขาเป็นคนคัดเลือกทำงานร่วมกับเรานะครับเช่น แบดมินตันเนี่ย เลขาคุณหญิงเนี่ยรับเลยว่าเดี๋ยวจะคัดเลือกให้ที่ดีที่สุดในรุ่นสิบห้าปีนะครับ
สำหรับภารกิจใหญ่ที่ทางกรมพละศึกษารออยู่เร็วๆนี้คือการแข่งขันกีฬานักเรียนโลกรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีจะชิงชัยวันที่ สี่ถึงสิบสี่ เมษายนที่ประเทศเซอร์เบียซึ่งเป็นมหกรรมการแข่งขันระดับนานาชาติสูงสุดของวงการกีฬาระดับโรงเรียนนับเป็นก้าวสำคัญที่นักเรียนไทยจะได้แสดงศักยภาพความเป็นเลิศทางการกีฬาพร้อมจะเป็นกำลังให้กับวงการกีฬาของชาติต่อไปในอนาคต ซึ่งปีนี้ประเทศไทยเตรียมส่งชิงชัย สี่ ชนิดกีฬาได้แก่กรีฑาแบดมินตันว่ายน้ำและเทควันโดพร้อมคาดหวังว่าผลงานรุ่นจิ๋วของไทยเราจะมีเหรียญรางวัลติดไม้ติดมือกลับมาฝากพี่น้องคนไทย สำหรับการคัดเลือกนักกีฬาตัวแทนจะสิ้นสุดเดือนมกราคมนี้ค่ะ เพื่อที่จะได้มีเวลาเตรียมงาน เข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อม ก่อนจะบินลัดฟ้าไปแข่งขันที่เซอร์เบียต่อไปค่ะ ทีมข่าวกีฬารายงานจากจังหวัดขอนแก่น
ขอบคุณทีมข่าวกีฬาด้วยนะคะ แล้วก็รอติดตามชมหน้าของนักกีฬาที่จะเป็นตัวแทนนักเรียนไทยไปแข่งขันในปีนี้ค่ะ
ค่ะ